สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผมมีแรงบันดาลใจนะครับอยากจะอ่าน ผู้จัดการสุดสัปดาห์นะครับให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับฉบับล่าสุดครับ15 ถึง 21 กรกฎาคมนะครับ นายกจอดป้ายได้เป็นได้แค่แดดดี้ นะครับหลังจากคุณพิธาแพ้โหวตสว250นะครับไม่ได้เป็นนายกในรอบแรกผู้จัดการก็ เขียนถึงเป็นเรื่องเด่นในฉบับนะครับมา ดูกันนะครับเป็นหนังสือพิมพ์เป็นแมกกาซีนฝ่ายอนุรักษ์นิยมครับ แต่ว่าเขาเขียนสนุกแล้วก็วิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจนะครับ นายกจอดป้ายเป็นได้แค่แดดดี้จับตาเพื่อไทยก้าวไกลสิ้นสุด ปูทางรัฐบาล สิ้นสุดทางเพื่อนนะ ปูทางรัฐบาลผสมข้ามขั้วนะครับ มาติดตามกันเลยนะครับขอบคุณผู้จัดการสุดสัปดาห์ครับ ในสุดผลการโหวตพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ก็เป็นไปตามความคาดหมายทุกประการหลังสว ลงมติเห็นชอบ หลังสได้เป็นสสสวนะครับลงมติเห็นชอบ324เสียงไม่เห็นชอบ182เสียงงดออกเสียง199เสียงได้คะแนนเห็นชอบ ไม่เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภา แม้ขณะนี้พิธาจะไม่ยอมแพ้นะครับพร้อมประกาศเดินหน้าปรับยุทธศาสตร์ในการโหวตครั้งที่2และไม่ยอมปล่อยให้พรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนก็ตามนะครับ แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะมียุทธศาสตร์ไหนที่ทำให้สวเปลี่ยนใจหันมายกมือสนับสนุนเพราะ ฉะนั้นเป็นโอกาสที่เสี่ยทิมจะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เลยอัปเดตล่าสุดนะครับแฟนรายการครับหลังจากที่ผมอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับวันอาทิตย์ที่16กรกฎาคม2566ปรากฏว่าคุณทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมแล้วนะครับถ้าโหวตครั้งที่2ไม่ผ่าน ก็จะเปิดทางให้ พรรคเพื่อไทย เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลครับเรากลับมาต่อกันที่ผู้จัดการครับ ร้ายไปกว่านั้นคือพิธายังต้องเผชิญคดีความต่างๆที่ตามมามากมายและคดีความเหล่านั้น ไม่ได้มีผลเฉพาะตัวพิธาแต่ หากยังมี ผลต่อการดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกลอีกด้วยเมื่อศาลการเป็นเช่นนี้ ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงรักษาการในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อไป และยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะลากยาวไปถึงเมื่อไหร่ จนกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีจะประสบความสำเร็จแต่ที่แน่ๆและมีความเป็นไปได้มากที่สุดงานนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย คงจะเดินลงสู่ สภาวะสิ้นสุดทางเพื่อและปูไปสู่รัฐบาลผสมข้ามขั้วในท้ายที่สุด ขณะเดียวกันก็ไม่อาจมองข้ามการเคลื่อนไหวของบิ๊กตู่ได้เช่นกัน ทั้งนี้ก่อนที่มีผลโหวตนายกรัฐมนตรีจะออกมาอยู่ๆบิ๊กตู่ก็ประกาศวางมือทางการเมืองเป็นอย่างเป็นทางการซึ่งชวนให้เกิดคำถามตามมาว่า ทำไมถึงได้ตัดสินใจในช่วงเวลานี้เพราะเป็นการประกาศ ในช่วงใกล้กับการประชุมรัฐสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรก ซึ่งรู้กันว่าชื่อของแดดดี้ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลมีเพียงชื่อเดียว หากเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคงจะส่งฉากไม้ต่อให้ลุงตู่ ไปถึงพี่ทิมแต่ติดที่การเมืองไทยยังคงเป็นภาพยนตร์ดราม่า รอหักมุมที่ยังคาดไม่สามารถคาดเดาตอนจบได้ อย่างฉากที่ลุงตู่โบกมือลาแต่พี่ทิมก็ไม่ได้มาตามนัดในการโหวตนายกรัฐมนตรี ก็เป็นแค่ ฉากเปิดเรื่องเท่านั้น ตามที่รับรู้ว่าเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร312เสียงของ8พรรคการเมืองยังไม่พอถึงเป้าหมายกึ่งหนึ่ง ของที่ประชุมรัฐสภาหรือ375เสียงที่จะส่ง ให้พิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย จุดชี้วัดสำคัญไม่พ้นพรรคสวที่มีอยู่250เสียงวงเล็บ มีสวลาออกก่อนถึงวันที่13กรกฎาคม66นะครับจำนวน1คนเหลือเพียง249เสียง ภายใต้ความเชื่อที่ว่ายังมีสวจำนวนมากที่สนับสนุน พลเอกประยุทธ์อยู่ประกอบกับจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติสังกัดเดิมของพลเอกประยุทธ์ตลอดจนขุมข่ายขั้วรัฐบาลเดิมก็ชัดเจนแล้ว ว่าไม่สนับสนุนพิธาและพรรคก้าวไกล การประกาศวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จึงไม่มี ใครมองว่าเป็นการหมอบของขุมอำนาจ3ป.แต่อย่างใดสะท้อน ผ่านเสียงสนับสนุนที่ ว่าที่นายกพิธาจาก8พรรคเสียงข้างมากและสวบางส่วน รวมกันแค่324เสียงเท่านั้นห่างไกลเป้าหมาย376เสียงอยู่อีก52เสียง เป็นที่สังเกตว่าสวส่วนใหญ่ที่จะลงมติงดออกเสียงราวกับรอสัญญาณบางประการ ว่ากันว่าการตัดสินใจของบิ๊กตู่เป็นเพียงการถอยออกจากเกมชิง เก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ลมรันพันตูอยู่ในขณะนี้ตามคำชี้แจงของเสี่ยตุ๋ยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ระบุว่าโค้ดคำพูดครับด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของท่านที่เกรงใจคนอื่นอยู่เสมอ เกรงว่าจะทำให้พรรคมีปัญหาอีกทั้งการพยายาม สร้างเรื่องว่าท่านพยายามจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำให้เสียภาพ ทั้งตัว ท่านและพรรคดังนั้นเพื่อยุติปัญหาทั้งหมดพลเอกประยุทธ์จึงเห็นว่าการวางมือทางการเมืองเป็นหนทางที่ดีที่สุดแต่ยังยืนเคียงข้างพวกเราและพรรคตลอดไปเขาพูดปิดครับ น่าสนใจว่าพลเอกประยุทธ์จะประกาศวางมือทั้งที่รู้ล่วงหน้าว่าเส้นทาง ว่าที่นายกพิธาจบตั้งแต่การลงมติรอบแรกและไม่น่าจะไปต่อในรอบต่อไปยังมีโอกาสที่ซีกรัฐบาลเดิมจะพลิกเกมได้ ถ้าคุณสมบัติของพิธากรณีถือหุ้นสื่อไอทีวี และถูกร้องเรื่องอื่นตลอดจนจุดยืนในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ของพรรคก้าวไกล นอกจากนี้ยังมีประเด็น โดยที่ ประชุมคณะกรรมาธิการกิจการวุฒิสภาวงเล็บ วิปวุฒิสภา ที่หารือเรื่องการประชุมรัฐสภาหากไม่ได้รับเสียงเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาครบ 376 เสียงในวันดังกล่าว จะสามารถเสนอชื่อพิธาให้กลับมาโหวตในรอบ2ได้หรือไม่ เทียบเคียงกับการพิจารณาคัดเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญของวุฒิสภา ที่หากชื่อบุคคลใดไม่รับความเห็นชอบ จากที่ประชุม วุฒิสภาแล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อกลับมาพิจารณาใหม่ในรอบ2รวมไปถึงอาจตีความว่า เป็นญัตติในลักษณะเดียวกันที่ไม่สามารถเข้าสู่การประชุมรัฐสภาสมัยประชุมเดียวกัน เป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อกันว่าเส้นทางของพิธาจบตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 แล้ว เพราะในซีก 8 พรรคเสียงข้างมากเองก็ถือว่าได้ทำตามเงื่อนไขที่ระบุแถลงการประเด็นเสนอชื่อวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ที่ว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาและรองประธานสภาในครั้งนี้เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่าง 8 พรรคในการจัดตั้งรัฐบาล เสนอและสนับสนุนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถมีการตั้งข้อสังเกตแต่ต้นแล้วว่าการสร้อยท้ายไว้ว่า อย่างสุดความสามารถนั่นหมายความว่าจะต้องเสนอชื่อพิธากี่ครั้งถึงจะแสดงว่าสุดความสามารถ ตามความเชื่อของพรรคเสียงข้างมากรวมทั้งพรรคก้าวไกลเองที่รู้ว่าไม่สามารถจะสนับสนุนพิธากี่หนเสียงสวก็ไม่น่าเพิ่มขึ้น กับการอาจจะลดลงด้วยซ้ำจากจุดยืนที่ไม่ยอมลดเพดานของพรรคก้าวไกลเห็นได้จากเดิมที่มีสวมากกว่า 20 คนที่จะโหวตให้แต่ถึงเวลาจริงกลับมีเพียง 13 เสียงเท่านั้น ว่ากันว่าในการลงมติเรื่องนายกรัฐมนตรีครั้งแรกพรรคเพื่อไทยที่ connection การเมือง กว้างกว่าก็ไม่ได้พยายามที่จะช่วยล็อบบี้เสียงสวอย่างที่เข้าใจ และโยนให้เป็นธุระของพรรคก้าวไกลนะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผลก็ปรากฏอย่างที่เห็น ย้อนดู scenario หรือฉากทัศน์ในการจัดตั้งรัฐบาล ที่ว่าอย่างน้อยมีฉาก3ทัศน์กล่าวคือ1นะครับฉากที่1ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลและเรื่องการเจรจากระทรวงทบวงกรมต่างๆเรียบร้อย สามารถล็อบบี้เสียงสวหรือเสียง จากฝ่ายเสียงข้างน้อยได้ครบกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาสนับสนุนพิธาเป็นนายก ฉากทัศน์ที่2การจัดตั้งรัฐบาล8พรรคเสียงข้างมากราบรื่นแต่ไม่สามารถล็อบบี้ เสียงสวหรือเสียงฝ่ายจากเสียงข้างน้อย ได้จนครบกึ่งหนึ่งของ ที่ประชุมรัฐสภาชื่อของทิมพิธาไม่ผ่านการลงมติของที่ประชุมรัฐสภาพรรคก้าวไกลยอมถอยเปิดท้ายพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนายกในบัญชีแคนดิเดตของ พรรคเพื่อไทยและสามารถเจรจาขอเสียงจากพรรคการเมืองอื่นรวมไปถึงสวบางส่วนมาสนับสนุน นายกจากพรรคเพื่อไทยได้โดยพรรคก้าวไกลยังอยู่ ร่วมรัฐบาล ฉากทัศน์ที่ 3 การจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรคเสียงข้างมากสะดุดไม่สามารถล็อบบี้เสียงสวหรือเสียงจาก ฝ่ายเสียงข้างน้อยได้จนครบกึ่งหนึ่งของที่ประชุมสภารัฐสภาให้สนับสนุนพิธาหรือแคนดิเดต นายกของพรรคเพื่อไทยได้ฉากทัศน์ที่ 4 นะครับการจัดตั้งรัฐบาล8 พรรคเสียงข้างมาก สะดุดไม่สามารถล็อบบี้เสียงสวหรือเสียงจาก ฝ่ายเสียงข้างน้อยได้จนครบกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาที่สนับสนุนให้พิธา หรือแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยได้ซีกเสียงข้างน้อยเสนอชื่อแคนดิเดตนายกแข่ง และได้รับการสนับสนุนจากสวเกินกึ่งหนึ่งของ ที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งถึงขั้นตอนนี้ต้องตัดฉากที่หนึ่งออกไปและเชื่อว่าฉากที่2ก็เป็นไปได้ยากเพราะยังมีก้าวไกลอยู่ในสมการรัฐบาล ซึ่งก็คงไม่มีเหตุผลเพียงพอที่พรรคเสียงข้างน้อย และพรรคสวจะพลิกมาโหวตให้ กับแคนดิเดต นายกพรรคเพื่อไทย ขณะที่ฉากที่4ถือว่าไปไกลเกินไปและขั้วรัฐบาลเดิมต่างปฏิเสธ ความเป็นไปได้แล้ว ตามรูปการแล้วหวยน่าจะออกฉากทัศน์ที่3ต้องมี การฟอร์มรัฐบาลใหม่มากที่สุดซึ่งตาม หลักการสิทธิ์การจัดตั้งรัฐบาลควรตกไปอยู่ภาคอันดับ2อย่างพรรคเพื่อไทยรวมไปถึง หลักการเสียงข้างมากต้องมี151เสียงของพรรคก้าวไกลหรือ141เสียงของพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนประกอบสำคัญ บีบไกลๆพรรคก้าวไกลต้องออกจากสมการรัฐบาลเพราะชัดเจนว่าไม่ยอมรับ จากพรรคเสียงข้างน้อยและพรรคสว ทำให้ถึงเวลาที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลต้องสิ้นสุดทาง เพื่อนหลังจาก เหลี่ยมกันทุกดอกตลอดช่วงฟอร์ม รัฐบาล8พรรคเสียงข้างมากแล้วปล่อยให้พรรคเพื่อไทยไปหาเพื่อนใหม่จากซีกรัฐบาลเดิม เมื่อเส้นเรื่องการเมืองเดินไปถึงนั้น จะมีคำถามย้อนไปถึงการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ว่าการถอยฉากจาก การเมืองเพื่อปูทางให้มีรัฐบาล ผสมข้ามขั้วหรือไม่เพราะภาพของบิ๊กตู่ ไม่เพียงแต่ติดกับพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของขั้วรัฐบาลเดิมด้วยการวางมือทางการเมืองเหมือนกับการสลาย ขั้วรัฐบาลเดิมไปในตัว รวมไปถึงขั้นควบรวมกิจการระหว่างค่ายลุงตู่ พรรครวมไทยสร้างชาติที่มี36สส กับค่ายลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐที่มี40สสเลยทีเดียวหากไป ตามฉากทัศน์ที่3ต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ตามโจทย์หลักการต้องมีการ ก็ต้องการสสรวมกันเกิน250เพื่อกุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรหากแต่หลักศิลภาพก็ควรมีสสมากที่สุดหรือ ถึงขั้น376เสียงเพื่อสนับสนุน นายกโดยไม่ต้องพึ่งสว ด้วยความที่พรรคก้าวไกลมี111สสในฤดูกาลที่งูเห่ายังไม่เพ่นพ่านดังนั้นพรรคการเมืองที่เหลือ ก็จะรวมกันได้349เสียงเท่านั้นแล้วค่อยไปหวังเสียงสวสนับสนุนถึงขั้นนั้นก็เชื่อว่าไม่ยากแล้ว อยู่ที่ว่าจำเป็นต้องดึงพรรคทุกพรรคที่สสมาร่วมกันแล้วโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวหรือไม่ ตามหลักคณิตศาสตร์การเมืองที่รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพคู่ขนานไปกับการจัดสรรเก้าอี้ให้ลงตัวก็ต้องตั้งเป้าหมายรวมเกิน300สสขึ้นไปแต่ตัดพรรค เล็กบางพรรคที่ไม่จำเป็นออกไป รวมไปถึงพรรคใหญ่ของ36เสียงของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ หรือ25เสียงของประชาธิปัตย์ ที่อาจถูกกันไว้ในซีกฝ่ายค้านเพื่อให้จัดสรร และเก้าอี้รัฐมนตรีได้คล่องตัวมากขึ้นขณะที่ค่ายลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมีกระแสเสียงข่าว ดิวลับหนาหูจึงไม่น่าตก รถร่วมรัฐบาล โดยจับตาไปที่ค่ายลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติที่มี แสดงจุดยืนไม่รับไม่ได้กับพรรคค่ายสีส้มพรรคก้าวไกลแต่ ไม่เคย มีท่าทีรังเกียจรังงอนค่ายดูไบ พรรคเพื่อไทยเป็นประจักษ์ อีกทั้งในการเลือกรองประธานสภาคนที่1พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอแข่งกับพรรคก้าวไกลในการเลือกรองประธานคนที่2กลับไม่ ส่งคนแข่งกับพรรคเพื่อไทยเป็นการอ่านสัญญาณอ่อยๆไกลๆเช่นกันเอาตามรูปการนี้พรรคเพื่อไทยราศี จับเป็นแกนนำรัฐบาลแน่ๆหากแต่มีคำถามว่าใครจะดึงใครเข้ามาร่วมบ้างนะครับ แล้วนายกจะเป็นใครเมื่อมีการประมวลรายชื่อแคนดิเดตนายกจากทุกพรรคการเมืองที่เสนอชื่อในที่ประชุมรัฐสภาได้ตามเงื่อนไขต้องมาจากพรรค ที่มีเสียงสสเกิน25เสียงและจะมีอยู่9รายหากตัดพิธาออกจากพรรคก้าวไกลและพลเอกประยุทธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติออกไปจะเหลือเพียง7รายประกอบด้วยแพทองธาร ชินวัตร เศรษฐา ทวีสิน ชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทยเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐพีรพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติและเสี่ยอู๊ด จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ตามเนื้อผ้า ก็คงต้องเป็นนายกจากพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยที่มีแคนดิเดตนายกอยู่3ราย โดยมีรายงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในห้างเพื่อไทยทักษิณชินวัตร จับเครื่องมาพักผ่อนที่เกาะฮ่องกงก่อนเดินทางมาตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์ตลอดเส้นทางได้มีแขกพิเศษ ไปพบและมีการหารือแนวโน้มการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วแน่นอนทักษิณย่อมต้องการสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยนะครับ ทั้งเสี่ยนิดเศรษฐาที่มีข่าวแรงหรือลูกอิงแพทองธารที่มีข่าวว่าแม่อ้อ คุณหญิงพจมานดาวพงษ์เริ่มใจอ่อนขณะที่ชัยเกษมนิติสิริสภาพร่างกายดีขึ้นตามลำดับก็ถูก พูดถึงเช่นกัน อย่างไรการตามการเจรจาจะตั้ง รัฐบาลข้ามขั้วครั้งนี้นอกจากจะต้องหักกับก้าวไกลสุ่มเสี่ยงทัวร์ลงแล้วยังมีโจทย์สำคัญเกี่ยวกับการกลับประเทศของทักษิณ ที่กระบวนการต่างๆถูกระบบลุงฝังรากไปเกือบ10 ปีและยังมีเงื่อนไขในการสนับสนุนเสียงของพรรคสวในการลงมติ เรื่องนายกอีกส่งผลให้ตัวนายกไม่ได้จำกัดอยู่แค่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น ทั้งพลเอกประวิตรที่กดปุ่มพรรคสวได้ส่วนหนึ่งและยังมีลูกน้องสำนักวงการกระทั่งพีรพันธ์ที่เป็นตัวแทนพลเอกประยุทธ์ก็ ลุ้นขึ้นมา ว่ากันว่าหารือของนายใหญ่กับแขกพิเศษยัง ไม่ฟันธงแต่ที่สุดแล้วสูตรรัฐบาลใหม่จะหน้าตาเป็นอย่างไร หรือนายกจะเป็นใครต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมง โดยต้องขับบรรยากาศไปสู่ เดดล็อกมากที่สุดว่าหากจะดึงดัน เสนอชื่อพิธาเป็นนายกหรือพรรคก้าวไกลยังร่วมรัฐบาลประเทศไปต่อไม่ได้ท่ามกลางกระแสแดดดี้ทีมและค่ายสีส้มยัง fever อยู่แต่ครั้นจะรอให้คดีความพิธา ของพิธาและพรรคก้าวไกลได้ข้อยุติก็คงไม่ทันกินมีกระแสข่าวหนาหูรัฐบาลข้ามขั้วจะเร่งปิดจ็อบให้จบในการลงมตินายกครั้งที่2ในวันที่19กรกฎาคมนี้เลยเพราะมวลชนจะไม่ปลื้มดู ถ้ากลุ่มทุนจะ happy เมื่อวันที่12กรกฎาคม2566ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งคำร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติพิธากรณีถือหุ้นไอทีวีส่งผลให้ทุนใหญ่ที่อิงการเมือง เด้งเขียวยกแผงเลยทีเดียวส่วนวันที่19กรกฎาคมนายกคนที่30จะไปออกที่แพทองธารเศรษฐาชัยเกษมหรือจะตกไปถึงพลเอกประวิตรพีรพันธ์ ต้องรอเคาะกันทีสุดท้ายเมื่อถึงขั้นนั้นแล้วข้อกังวลที่ว่าม็อบด้อมส้มลงถนนหรือความเชื่อที่ว่าเลือกตั้งคณะก้าวไกลจะแลนสไลด์ส้มทั้งแผ่นดินไม่ต้องไปคิดสำคัญที่ชิงธงสู่อำนาจให้ได้ก่อน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ อันนี้สนับสนุนโหวตพิธาชวดเป็นนายกคะแนนไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับเห็นชอบ324ไม่เห็นชอบ181งดออกเสียง199สว13ที่เห็นชอบนะครับไม่เห็นชอบ34งดออกเสียง159สส312คน ไม่เห็นชอบ147งดออกเสียง40นะครับ นี่ก็คือของ ผู้จัดการนะครับ ก็ขอบคุณผู้จัดการนะครับเข้มข้นและสนุกมากนะครับ ก็ ต้องติดตามวันที่19กันต่อนะครับแฟนรายการครับขอบคุณผู้จัดการขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ